สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์เกาะกลางถนนนารายณ์มหาราช โดยนำต้นพุทธสุภโชคที่เป็นไม้มงคล เข้าไปปลูกแทนต้นไม้เดิมเพื่อให้เกิดความสวยงาม มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีสภาพแวดล้อมที่ดี และเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้บ้านเมือง ตามนโยบายของเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ ที่เกาะกลางถนนนารายณ์มหาราช ตั้งแต่วงเวียนเทพสตรีหรือวงเวียนพระนารายณ์ เจ้าหน้าที่งานสวนสำนักช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการปรับปรุงเกาะกลางถนน โดยการนำต้นไม้ใหม่ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่เริ่มออกดอก เข้าไปปลูกแทนต้นไม้เดิม โดยถนนนารายณ์มหาราชเป็นถนนสายหลักที่มีประชาชนใช้สัญจรเป็นจำนวนมาก เทศบาลเมืองลพบุรี โดยเจ้าหน้าที่งานสวนสำนักช่างเทศบาลเมืองลพบุรี จึงเข้าดำเนินการในครั้งนี้ค่ะ โดยได้ทำการขุดต้นไม้เดิมออก ซึ่งเป็นต้นชาฮกเกี้ยน ที่หลายต้นมีสภาพแห้ง ทำให้เกาะกลางถนนนารายณ์มหาราชขาดความสวยงาม และเจ้าหน้าที่งานสวนสำนักช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ได้นำต้นไม้ใหม่ คือต้นพุทธสุภโชค ที่เป็นไม้ต้นขนาดเล็ก มีลักษณะเป็นพุ่มเตี้ยๆ ลำต้นจะมีความสูงประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตร ที่กำลังออกดอกสีขาวไปปลูกทดแทนต้นไม้เดิมค่ะ นอกจากนี้ต้นพุทธสุภโชคยังเชื่อว่าเป็นไม้มงคล ซึ่งเชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมชีวิตให้เจริญก้าวหน้า ต้นพุทธสุภโชคนอกจากจะเป็นพันไม้ดอกที่นอกจากจะมอบความสวยงามแล้ว ยังเป็นตัวแทนแห่งความเชื่อ ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีเชื่อว่าการดำเนินการในครั้งนี้ จะทำให้เกาะกลางตลอดเส้นทางของถนนนารายณ์มหาราช มีความสวยงามในช่วงที่ต้นพุทธสุภโชคออกดอกเต็มพื้นที่เกาะกลางถนน อีกทั้งยังช่วยลดมลพิษบนท้องถนนอีกด้วยค่ะ และจากผลสำรวจพบว่าเกาะกลางถนนที่มีต้นไม้ นอกจากจะทำให้เกิดความสวยงามแล้ว ยังช่วยลดอุบัติเหตุจากการขับรถข้ามเลนมาชนกัน และลดอุบัติเหตุระหว่างรถยนต์และคนเดินถนนได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเกาะกลางถนนที่ไม่มีต้นไม้ปลูก และช่วยลดความขุ่นข้องใจขณะขับขี่ ซึ่งงานวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่าการได้เห็นธรรมชาติจะช่วยทำให้จิตใจปลอดโปร่งและใจเย็น ลดความตึงเครียดที่อาจเกิดจากการขับขี่ ทำให้การใช้รถและถนนเป็นไปได้อย่างมีสติยิ่งขึ้น ไม่หัวร้อนใส่กันจนเกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ โดยเทศบาลเมืองลพบุรีต้องขออภัยผู้ใช้รถใช้ถนน โปรดขับรถด้วยความระมัดระวังในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ด้วยค่ะ จังหวัดลพบุรีจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ศาลลูกศรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อความเป็นสิริมงคลและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดลพบุรีค่ะ เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ณ ศาลลูกศร ตำบลท่าหิน อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปป่าตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดงานแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ศาลลูกศร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวมัลลิกาจิรพันธ์วานิช นายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี นางอรพินจิรพันธ์วานิช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ผู้แทนนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี โดยนายสุวัฒน์อเนกศักยพงศ์ในนามคณะกรรมการมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ คณะกรรมการศาลเจ้าพ่อ เจ้าแม่ศาลลูกศร สมาคมชมรม พ่อค้าและประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี ที่เดินทางมาร่วมในงานแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ศาลลูกศรอย่างคับคั่ง สำหรับประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ศาลลูกศร จังหวัดลพบุรี เป็นประเพณีเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปีมาแล้ว ซึ่งในการจัดงานแต่ละปีนั้นเกิดจากความศรัทธา ความพร้อมเพรียง และความสามัคคีของชาวจังหวัดลพบุรี โดยพิธีในช่วงเช้าได้อัญเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่ทุกองค์ ประทับเกี้ยวออกจากตำหนัก แห่สู่ตลาดเมืองลพบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อให้ประชาชนชาวลพบุรีได้สักการะบูชา ขจัดปัดเป่าทุกภัยไข้เจ็บ และเพื่อเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวนำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุข ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในการประกอบธุรกิจการค้าค่ะ สำหรับงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ศาลลูกศรจังหวัดลพบุรี เป็นประเพณีเก่าแก่กว่าร้อยปีมาแล้ว ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของชาวลพบุรีเชื้อสายจีน ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาช้านาน ซึ่งในการจัดงานแต่ละปีนั้นเกิดจากความศรัทธา ความพร้อมเพรียง และความสามัคคีของชาวจังหวัดลพบุรี โดยในแต่ละปีของการจัดงาน จะมีการอัญเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่ศาลลูกศร เจ้าพ่อเขาตก เจ้าพ่อกวนอู เจ้าแม่กวนอิม เจ้าพ่อพระการ เจ้าแม่ทับทิม และเจ้าพ่อเจ้าแม่องค์เทพอื่นๆ ประทับเกี้ยวออกแห่ไปตามถนนสายต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อให้ประชาชนชาวลพบุรีและนักท่องเที่ยวได้สักการะบูชา ขจัดปัดเป่าทุกภัยไข้เจ็บ และเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวนำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุข ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในการประกอบธุรกิจการค้า ซึ่งในปีนี้เป็นปีพิเศษต้อนรับปีมังกรทอง ทางมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ นำมังกรทองยาวที่สุดในประเทศไทยมาแห่รอบเมือง เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัว และชาวจังหวัดลพบุรีได้อยู่เย็นเป็นสุข โดยไฮไลท์คือการแสดงมังกรทองเล่นน้ำจำนวนสองตัว โดยใช้ผู้เล่นกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต บริเวณสี่แยกตลาดเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งมีประชาชนนักท่องเที่ยวมาคอยรับชมการแสดงกันเป็นจำนวนมาก สร้างความตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ